สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้วันนี้ Channel T Kong by ครูก้องจะพาทุกๆท่าน มาเป่าเพลง Happy Birthday ก่อนอื่นนะครับ ฝากทุกๆท่านกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ทางด้านดนตรีของ Channel T Kong นะครับ สำหรับเพลง Happy Birthday โน้ตมีดังนี้นะครับ โดโดเรโดฟามี โดโดเรโดซอนฟา โดโดโดลาฟามีเร ทีทีลาฟาลาซอน โดโดเรโดฟามี โดโดเรโดซอนฟา โดโดโดลาฟามีเร ทีทีลาฟาซอนฟา คราวนี้เรามาดูตำแหน่งการจับของเพลง Happy Birthday นะครับ โด โด เร โด ฟา มี โด โด เร โด ซอน ฟา คราวนี้เรามาลองเป่าดูนะครับ ต่อไปนะครับ โด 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 ลา ฟา มี เร ลองเป่าดูนะครับ ต่อไป ทีทีลา ฟา ลา ซอน สำหรับเสียงทีในท่อนนี้นะครับ ใช้เป็น T flat วิธีการก็คือกด T นะครับ แล้วกดนิ้วนาง แล้วกดนิ้วชี้ลงไป หรือพูดง่ายๆ เหมือนกดเสียงฟาแล้วปล่อยนิ้วกลางขึ้นแบบนี้นะครับ จะกลายเป็นเสียง T flat ลองเป่าดูนะครับ ต่อไปก็จะเหมือนเดิมนะครับ แล้วจะไปเปลี่ยนตรงท่อนจบ เป็นทีทีลาฟาซอนฟา เริ่มต้นใหม่เหมือนเดิมนะครับ โด โด เร โด ฟา มี โด โด เร โด ซอน ฟา ลองดูนะครับ ต่อไปนะครับ โด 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 ลา ฟา มี เร ลองเป่าดูครับ ต่อไปนะครับ ทีทีลา ฟา ซอน ฟา ลองเป่าดูนะครับ สำหรับเพลง Happy Birthday ก็มี โน้ตเพียงเท่านี้นะครับ คราวนี้เรามาลองเป่าต่อเนื่องกันทั้งเพลงช้าๆก่อนนะครับในรอบแรก คราวนี้เราลองเป่าเร็วขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ไลค์ได้นะครับ แนะนำได้บอกต่อได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ทางด้านดนตรีของ Channel T Kong นะครับ ขอบคุณครับ